สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเลย เราจะพาทุกคนไปทานข้าวกันที่ร้าน HaiDiLao นั่นเองก็คือเป็นร้านดังเนาะที่แบบว่ามาจากต่างประเทศก็คือตอนที่เข้ามาไทยใหม่ๆก็คือคนกระหน่ำกินกันมากต้องรอคิวกันมากแต่ว่าวันนี้เราจะได้รอคิวไหมไปรอติดตามชมกันเลยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ถึงละ เดินงงถึงละ เดินงงนะเซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะ อร่อยไหมข่าวชื่อมา
很好吃，
โอ้โห
味道好。
โอ้โห
你要来吗？
สวย
ครับเป็นเส้นใหญ่ดิ
เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ปะเส้นเล็กไหมเส้นเล็กค่ะ
เล็กนะครับเป็นหม้อช่องไหนดีครับ
อืมอันไหนคิดว่าดีอะคะ
ครับผมแนะนำเป็นมะเขือเทศสามหายแล้วก็เผ็ดครับ
เออ
แบ่งได้นะครับ
แบ่งได้ค่ะ แบ่งเลยค่ะ
เอาไปสามช่องเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่าจะใช้เวลาต้มสองถึงสามนาทีถึงรับประทานได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าทานเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆสองตัวนี้เหมือนกันเลยนะคุณพี่
อ๋อเหรอ
เอาเหรอคะ
ใช่แต่ว่าตัวนี้มันจะถูกกว่าเพราะว่าไม่มีค่าปั้นตัวนี้ปั้นมาก็เลยจะแบบแพงนิดนึงครับสิบบาทตัวนี้แพงกว่า
อันนี้เหรอคะ อ๋อตัวนั้นแพงกว่า
ใช่เพราะไม่มีค่าปั้นมาด้วยครับ
อ๋อค่าปั้น
ใช่จริงๆสั่งแบบนี้ถูกกว่าเพราะว่ายังไงพนักงานก็ลงให้อยู่แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาเราจะเป็นแบบนี้เนาะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
เหมือนกัน
เออ แล้วก็มันดูเหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
อืม
นั้นลูกค้าแบบว่าคิดว่ามันแบบไม่เหมือนกันก็เลยสั่งเพิ่ม
<laughs>
เดี๋ยวใช้เวลาประมาณสามนาทีนะจ๊ะก็ทานได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตลงปลาหมึกให้ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้ช่วยกระจายทุกน้ำซุปเลยนะคะเพราะว่าจะได้ชิมหลายๆตัวด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
ใส่ไข่แล้วจะอร่อยไหม
อะไรนะจ๊ะ
ถ้าใส่ไข่เพิ่มอร่อยไหม
จริงๆไม่ค่อยต่างนะคะไปว่า รู้
อืม
ถ้าใส่ก็แบบทานเป็นแบบเหมือนฝอยทองก็ได้อันนั้นก็จะได้กิน texture ไข่อยู่แต่ส่วนมากใส่ไปแล้วมันจะมีฟองซะมากกว่า
อืม
อืม
แต่แล้วแล้วแต่ลูกค้าบางท่านชอบนะบางคนก็แบบเอามาจุ่มเนื้อก็มี
อืม
อ๋อมาจุ่มเนื้อ
ใช่
อย่างอันนี้นี่คือต้องใส่ลงในนี้ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่จ้ะอันนี้เป็นแนะนำลงประมาณหนึ่งนาทีก็พอนะคะอย่าเกินนี้นะมันจะเละนะจ๊ะ
อ่าลงหนึ่งนาที
อันนี้ผักกาดขาวอยากให้ช่วยลงไหมจ๊ะหรือว่ายังไงเอ่ย
เดี๋ยวค่อยลงก็ได้เนาะ
เดี๋ยวค่อยลงเนาะได้เลยจ้า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรช่วยสามารถเรียกไป
คนมันต้องดูว่าไอ้นี่นะครับ เป็นกุ้ง นะฮะกุ้งบด ถ้าเราสั่ง
อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นปลาหมึกไหมเหรอ
อันนี้ปลาหมึก
สีเขียวปลาหมึก
สีเขียวปลาหมึกนะฮะเป็นบดแต่ว่า พนักงานก็จะมาทำให้เป็นก้อนๆแล้วก็ลวกให้เรานะครับ
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งเป็นกุ้งสีเขียวเป็นปลาหมึก
วันนี้อย่าสั่งน้ำทั้งหมดสี่น้ำ นะฮะเพื่อที่จะมาทดสอบแต่ละอย่าง
มีน้ำอะไรบ้าง
เราสั่งน้ำหม่าล่าแต่เอาชนิดที่ไม่มีพริก ก็ถือว่าเผ็ด สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็อันนี้พอไหวแต่ถือว่าเผ็ด
ค่ะ
แต่ว่านะน้ำซุปสามสหายนี้น่าจะกลมกล่อมที่สุด นะฮะ
อ่า
แล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดก็ลองลงมาพอได้ ส่วนคนที่ชอบมะเขือเนี่ย น้ำซุปที่กลิ่นมะเขือนี่เต็มๆเลย ได้กลิ่นหอมของมะเขือเลย นะ สรุปแล้ว สีน้ำซุปก็โอเคไปได้ก็เป็นการคุ้มค่าอยากมาลองนะก็ต้องลองชิมดูอย่างนี้ ส่วนอย่างอื่นหมูเอ้ย แล้วแต่จะชอบ
โอเค
พนักงานบริการสุดยอด
<laughs>
แนะนำสุดยอด
พี่ปูเป้
ถ้วยชามสะอาดนะสถานที่สะอาด บริการเยี่ยมตั้งแต่หน้าตั้งแต่ทางเข้าประตู เหมาะสมฮะ นะ
เดี๋ยวไปกินก่อนนะ
เรามาชิมสักครั้งหนึ่งนะครับ
ลูกชิ้นคือใหญ่มากนะทุกคนมันแบบใหญ่จริงๆอะ เวลามันพองออกมา ตอนแรกลูกเท่านี้ ก็เมื่อกี้นะคะเขาพี่เขามาทำเส้น เอ่อเส้นอะไรนะอุด้งเหรอไม่ใช่อุด้งเส้นเส้นสดใช่ไหมล่ะ
บะหมี่กึ่งสุก
เออเป็นเส้นเป็นเส้นสดแล้วก็เหมือนกับใส่ไปสามน้ำมีน้ำสามสหายน้ำมะเขือเทศแล้วก็น้ำเผ็ดอ่าก็อันนี้เป็นเส้นเล็กนี่ขนาดเป็นเส้นเล็กแล้วนะก็มันก็ไม่เล็กอะแต่ว่าเส้นค่อนข้างแข็งเขาแต่ว่าเขาบอกให้ใส่แค่แบบสามนาทีแล้วให้กินเลยก็รู้สึกยังแข็งแต่ว่าที่อร่อยคือจะเป็นลูกชิ้นกุ้งเพราะว่าเป็นกุ้งจริงๆก็โอเคใช้ได้กินหน่อยกินหน่อยอ๋อบอกว่าหม่าล่าเผ็ดมากนี่ขนาดแบบสั่งแบบที่แบบไม่มีกากพริกใช่ป่ะแล้วรู้สึกแบบเผ็ดเลยก็เดี๋ยวไปชิมกันต่อเมื่อกี้ลองน้ำซุปสามสหายมาน้ำซุปสามสหายอร่อยที่สุดรู้สึกแบบกลมกล่อมใช่ป่ะส่วนมะเขือเทศก็ไม่ค่อยแบบออกมะเขือเทศเท่าไหร่ก็ถือว่าอร่อยดีแล้วก็ส่วนน้ำเผ็ดก็ค่อนข้างออกเผ็ดแต่ว่ารู้สึกมีความเผ็ดนิดนึงแต่หม่าล่าที่แบบว่าไร้กากพริกก็คือสำหรับเนี่ยรู้สึกว่าเผ็ดมากเออก็รู้สึกว่าเผ็ดอยู่แต่ว่าออกขมๆหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบมีกากเพชรก็จะเอ่มเป็นเผ็ดซ่าประมาณนี้ใช่ป่ะเรากดอัดใช่ป่ะเสร็จปุ๊บเหมือนพี่เขาเห็นว่าเราไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์ใช่ไหมพี่เขาก็มาให้ดูดิน่ารักมากแบบมีที่ตั้งโทรศัพท์ให้ด้วยก็คือเลิศมากจริงๆมีทุกอย่างอย่างเงี้ยมัดผมก็มีคือวันนี้มาทานที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมคราวนี้พี่เปเป้ก็เลยแบบเอ่อให้เซตหนึ่งที่แบบว่าเป็นเอ่อขนม signature
ต้อนรับ
ซึ่งต้อนรับคือบอกเลยว่าน่ารักมากคือประทับใจจริงๆพี่เปเป้ก็คือแบบเดี๋ยวเราจะให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงแต่แบบคือน่ารักจริงๆคือเป็นขนมมาใช่ไหมแล้วก็เป็นผลไม้คือสามารถทานได้หมดเลยแล้วคือจัดมาแบบน่ารักมากจริงๆคือประทับใจอ่ะต้องมา <laughs> ดีมากขอบคุณที่แวะมาทานนะคะอันนี้นะคะหมั่นโถที่พี่เปเป้ให้นะคะก็บอกเลยว่ากรอบอร่อยอ่าจิ้มกับนมก็อร่อยคือกินได้ง่ายมากๆเลยอร่อยต้องลองชิมดูเป็น signature กลับมาค่ะเมื่อกี้นะคะพี่เปเป้ให้น้ำฟักเขียวมาทานเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นไง
เย็นชื่นใจ
อร่อย
อร่อยนะ
คล้ายๆข้าวเลยแต่แบบอร่อยอะแบบหวานอันนี้พี่เขาลดหวานมาให้นิดนึงแต่แบบอร่อยอะคือดื่มง่ายมากอืมอร่อย
อ่า
อืมอร่อยนะ
เออ
อร่อยนะ
มันสักเดี๋ยวเย็นเย็น
เออ เย็นเย็น
ความรู้สึกมันรู้สึกเย็นเย็นเย็นพักพักนี้ให้ความเย็นเลย
อืม
กินแล้วระบายความความเผ็ด
ใช่ใช่ใช่
ระบายความเผ็ด
น่าจะระบายได้ดีเลยอะ
อืมชื่นใจ
เออ อร่อย แดดู อ่ะ บ๊ายบาย เออ มันมืดแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการไปทานครั้งแรกของเรา ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย แบบพี่ๆที่บริการคือน่ารักมากๆพี่เปเป้เนาะแล้วอาหารก็คือสดใหม่อร่อยด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย